公平も正義も
กูเตนทักหรือผู้การทุกท่านครับผมตอนนี้เราอยู่บนเรือคาระนะครับผม
強き者にのみ享受できる。弱き者はただ 虚しく
เล่นโดย HardtobRam นะ เช็ครายชื่อก็ห้องนี้ tier แปดถึง
すすり泣きをするだけよ。
tier สิบนะครับผม ก็เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับผมฝั่งละหนึ่งเรือพิฆาตฝั่งละหนึ่งแล้วก็เรือประจำบานกับเรือ cruiser ครับผม ก็เรือลาดตระเวนนั่นแหละฝั่งละห้านะ โอเค ก็ จะหนักนะ แต่ว่าก็มันไม่มีอะไรไม่มีปัญหามากสำหรับคางะ เดินมาเจอ อ่าชิมากาเสะนะ แล้วก็เลือดอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ครับผม หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะ ทิ้งไปไม่อ่าได้ลูกนึง นึกว่าจะไม่โดน โอเคครับผม โอ้อาซึมะ เอ เอ หนักระดับหนึ่งเลยเนี่ย ไม่ใส่อ่า signal เพิ่มเลือด แล้วก็ไม่อัพ skill เพิ่มเลือดนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะ ตกท้ายไปหน่อย ไม่โดน ไม่เป็นไรครับ โอ้ เพื่อนยิงโดน โอ้ ยิงโดนอีก เอาเรื่องอยู่ครับ ปาไปก็ หกพันแปดร้อย แล้วนะ ห้าพันแปดร้อย ไปแล้ว เออ ดีครับผม จะได้ไม่ต้องเหนื่อยเรามากไง อ่า ทิ้งโดนแบบ เฉียดๆนิดนึง ในบาร์ฮิตครับ ก็รูปเดิม หยิบต่อมาเลย ตรงนี้ศัตรูที่ เอ่อ น่ารำคาญเหรอ ก็เรือประจำ อ่า เรือประจำบาน อืม ไม่มีครับผม ไม่มีเลยนะ ยกเว้นแต่ว่าเคียร์ซากจะเอา rocket มาตีเราเอง อันนี้ที่น่ารำคาญ แล้วก็เรือ cruiser เรือ cruiser สตาลินก็ เอ เอ หนักระดับหนึ่ง ไม่มีปัญหา เซนหลุยก็ความเร็วเยอะ แล้วก็วิเบเดนนะผม วิเบเดนก็ เอ หนาเหมือนกัน ไอ้พวกนี้นี่ เป็นไปได้ถ้าหากอยู่กับกองเรือผมจะไม่โจมตี ประมาณนี้นะครับ เดินขึ้นมาเจอมิสซิรี่นะ ก็ โฟกัสเลยครับ <laughs> ปล่อยเครื่องบิน fighter ใส่เรา เออ Impact นะ ผมไม่ซีเรียสครับ ก็บินมาเลยเฉียดๆมุดหัวโจมตีครับ สตาลินกับมิสซิรี่เกาะกลุ่มกันนะ ทิ้งต่อไปเฉียดออกซ้าย ผมเจอ Impact นะ เจอ Impact มุมนี้กำลังสวยๆครับ ผมขออีกหนึ่ง หนึ่ง squad เลย แบบสี่ลูกเต็มๆ แล้วเมื่อกี้ทิ้งไปโดนแค่สามลูก ก็ ก็โอเคแล้ว เอาได้ ได้แค่สามลูกนะ เอ เอ หนักอยู่ระดับหนึ่งนะ อืม เอ๊ะ แล้วเมื่อกี้นี้เคียศักดิ์ช่วยเรา ไม่ใช่ช่วยเขาเรียกว่า เอ่อ ต้อง เอ่อ ไปโจมตี Impact ด้วยเหรอ ใช่ไหม เมื่อกี้ผมสังเกตไม่ผิดใช่ไหม พอดีดู อ่า มองมาตรงไอ้แถบเลือดเครื่องบินอยู่ เคียซากโดน Impact เล่นนะ ก็ไม่ได้เจ็บมากเท่าไหร่นะ โรม่าครับผมกับวิเบเดนนะ อยู่ใกล้ๆกันนะ แต่ผมบินไปโจมตีโรม่าแหละ เพื่ออยากเช็คด้วยแหละว่าบีเดนอยู่ข้างๆไหม ไม่เห็นวิเบเดนเลยนะ อ่ะเจอแล้ว ทักเจอปั๊บเลย ก็ฉีกออกขวามานะ อยู่ให้ห่างกับเรือวิเบเดนเลยนะ เมื่อกี้ก็ได้สามลูกครับผม ตรงนี้ขออีกอย่างน้อยสาม ขออย่างนั้นเลย ไม่ ไม่ ไม่เอาอะไรมาก อย่างน้อยสาม <laughs> โอ้ เครื่องบินไปหมด อ่ะได้สี่ลูกเลยนะ คุ้มๆครับผม อินคาพาอีกหนึ่งนะ เอาเรื่องอยู่นะ ก็ต้องยอมแหละ เอ่อ โรมอะ ต้องยอมกด โรมาเนี่ย โรมาหรือโรมก็ได้ เรียกได้หมด ต้องยอมกด R แล้วแหละ เกียร์ซากตรง อ่า บี สี่ นะผมก็โดน Impact เล่นตลอดเลย เมื่อกี้เครื่องบินต่อก็มา ก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเหมือนกัน อาจจะเพราะกลัวโดนโฟกัสด้วย อ่า เครื่องบินหรือเปล่า ผมก็เดาเอานะ ตรงนี้สตาลินกับ เอ่อ มิสซิรี่อยู่ใกล้กันมากๆครับผม ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าไปยุ่งด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเล็งไปตรงเดิมครับผม อ่า นอร์ทแคโรไลนาโดนจมนะ ไปปล่อยเครื่องบิน fighter ไปครับ มุมสวยๆครับผมกับคริสโตฟโรโคลัมโบนะ ได้กี่ลูกครับผม น่าจะได้สี่ลูกแหละ โอ้แล้วผมเลี้ยวมามุมนี้ เอ เอ นี่หนักๆเลย ขอแค่สาม <laughs> ได้สามจริงอะ อาซึมะเราโดนปิดไปต่อด้วยสตาลินนะ เครื่องบินไปหนึ่งระลอกก่อนนะครับ เพราะว่าเครื่องบินเรานี่ไม่เต็มแล้ว เมื่อกี้เนี่ยมาไม่เต็มเลยเนี่ย มาแค่สิบเอ็ดนะผมผมก็เก็บไปหนึ่งระลอกก่อน เพราะว่าเอ่อฝั่งตรงข้ามนี่ เอ เอ หนาเหมือนกันนะ อีกอย่างเราเป็น bottom tier ด้วยไง พอเป็น bottom tier ก็เครื่องบินเราก็สู้ไม่ค่อยได้นะครับ Impact โดนเราเห็นนะ เพื่อนก็ต้องยิงได้แหละ เดี๋ยวผมหามุมปล่อยเครื่องบิน fighter ให้ เพื่อนจะได้เห็นนะ Impact มาตีเราเมื่อกี้ <laughs> ยิงต่อไปครับ หยิบ อ่า เอช อี บอมมาก่อนนะ ได้หนึ่งลูก สองลูก โอเค เดี๋ยวให้เพื่อนช่วยปิดนะครับ เพราะว่าบอมเราปิดไม่ได้ บอมเราเจาะไม่เข้านะครับ ต่อให้เจาะเข้าก็คือต้องริมริมเรือ ผมขี้เกียจไปเล็งอย่างนั้น เสียเวลาด้วย โอเค เคลียร์สากครับผม ก็เมื่อกี้ยิง rocket ไปก็ไม่จมเนาะ ไฟเผาจมไป ตาดินถอยเข้ามายึด site อ่ะ โอ้ มีเซนหลุยด้วย เอ เอ หนักๆเลยครับตรงนี้ ก็เพื่อนช่วยยิงไปนะ ได้สองลูกครับผม ที่เซนหลุยนะ แล้วก็ไฟหนึ่ง ไปสิบ ไปสิบ เอ่อ ไปสิบสอง กลับมาหนึ่ง ก็หนักตรงนั้นนะ ตรงนั้นหนักอยู่นะ เอ็กเซอรี่กำลังเดินมานะผม แล้วเขาก็ไม่รู้เรื่องด้วยว่าเรากำลังไปนะ เห็นแต่แค่เคียสากกำลังไป อาจจะไม่ได้คิดอะไรมาก ผมเปิดแมปดูแป๊บหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวหลบหลังภูเขานะ และโจมตีเลยครับ เซอร์ไพรส์ เอ้า เดินเฉียงมาทางนี้อีก น่าจะพอไหว เขาเลี้ยวออกไปด้วยครับ ก็โอเคเลย ดีเลย สามลูก มุดหัวซ้ำอีกทีหนึ่งนะ ช็อตนี้อยากได้สี่ลูกเน้นๆนะ ซึ่งก็ได้แหละ อืม เอลบิงโดนโลมจมนะ และเอลบิงก็สวนคืนนะ ต่อไปโดนวิเบเดนนะ เจสากปิดมิสซิรี่ด้วย แล้วก็โอเคเลย ถือว่าตีตื้นกลับมานะตอนนี้ตอนเรายังไม่พร้อมนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยหยิบตอมาเล่นใหม่นะ เอา เอช อี Bomb มาใช้ก่อน เป็นสองนอนสองครับ อ่า เคียร์สากมาช่วยซ้ำอีกทีหนึ่งให้ก็ damage ถือว่าโอเคเลยครับ ตีวงกลับมาแล้วก็ซ้ำไปอีกทีหนึ่งครับ เป็นสี่ครับผม เก้าพันสองร้อย นะ เมื่อกี้ถ้าที่เห็นคือเลือดมันอยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะ ก็ เก้าพันสองร้อย ก็โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวให้เพื่อนปิดแล้วแหละ ไม่รู้ปิดได้ไหม แต่ก็อยากให้เพื่อนปิดนะ ตอของ Impact เครื่องบินตอของ Impact ยังอยู่อยู่โรมยังไม่จมนะ ไม่มีใครยิงได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องหาจังหวะปิดเองนะ ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ย ซิโมะเดินหน้าขึ้นมานะ เดี๋ยวให้ซิโมะปิดให้ก็ได้ ตอนแรกผมว่าจะไปปิดเองแหละ แต่ว่าไม่ค่อยคุ้มนะ ตรงนี้ยังไม่มีใครเห็นเครื่องบินเรานะ รู้แค่ว่าเครื่องบินเรามานะครับ โอ้โหไม่คุ้มเลย ไปชนไม่คุ้ม เสียเลยครับ กดหัวโจมตีโคลัมโบนะ ผมไม่เห็นเรือโทเนะเลย โทเนะไปไหนแล้ว แล้วอาซึมะอัด เอ่อ เอ บูสต์ มาใส่เรานะ ผมไม่อยากทนด้วย ก็เปลี่ยนไปใช้เป็น เอช อี บอมต่อเลย เกมนี้ point นะก็ทิ้งห่างนะ แต่กลายเป็นว่าแอบตึง เพราะจำนวนเรือเราเสียเปรียบ ถ้าหากมีคนโดนจมอีกก็คือแพ้นะครับ แพ้ได้แน่ๆแน่ๆเลยแหละ ผมจะโฟกัสที่โคลัมโบแล้วกันนะ สองหมื่นตรงนั้นนะครับ โทเนะเห็นแล้วนะ ก็ใกล้จมแล้วนะโทเนะ เดี๋ยวค่อยกลับไปช่วยเชียร์โทเนะแล้วกัน ถ้ายังรอดอยู่ น่าจะไม่รอดมั้งนะที่โคลัมโบแป๊บ เพนสามลูกครับตรงนี้เราต้องรีบเอา โอ้โห เราทีมเราจมไปสาม สองลำต่อเนื่อง เครื่องบินเราแตกอีก ตึงเลยครับ บอกให้เพื่อนถอยนะ ว่าถ้าทนต่อนี่น่าจะไม่ไหวแล้วแหละ ตาลินเข้า บี นะ โทนี้น่าจะมาชิดกับภูเขาตรงนี้แล้วแหละ เพราะว่า เอ่อ เครื่องบินผมไม่โดนเห็นนะ นั่นไง
戦場に立つ資格があるのは強き者だけだ。
โทนี้ไปครับ เดี๋ยวตีวงมาโจมตีโคลัมโบต่อนะ อ๋อ แล้วโทนี้ยิงตอใส่เพนโตไว้เหรอ โอ้โห เป็นสองลูกครับผม ไฟติดด้วยนะ แต่ว่าโคลัมโบกด อาร์ ไปแล้วนะ ก็ต้องไปซ้ำใหม่อ่ะ ไม่งั้น ไม่งั้นยากอ่ะ เดินหนีนะครับ เอามาบายช็อตกับโคลัมโบที่อยู่ในสโมกอ่ะ หนักอยู่นะครับ ถ้าเป็นเงี้ย ทิ้งไปเลยครับ
戦場に立つ資格があるのは強き者だけだ。
สามลูกที่โคลัมโบอะ ใช้เซนล้วนๆเลย โหในขณะที่เราฝั่งเราจมไปทีละหนึ่งคนสองคนนะ ผมเพิ่งจมโคลัมโบ เอ้ย โทเนะได้ก่อนเนาะ แล้วก็จมโคลัมโบนะ เรือสากมาเล็งเราแล้วแหละ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะ เป็นหลุยเข้ามานะครับ เพราะว่าเครื่องบินเราโดนเห็นก่อนที่สตาลินจะอยู่ในระยะ เก้า กิโล สี่สิบวินาทีครับ หนึ่งลูกที่เซนต์หลุยนะ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับ ได้แต่ยื้อเวลาไว้ แล้วก็ เอ่อ อย่าตายพอนะครับ ผมไม่รู้ว่าโคลัมโบเราหนักขนาดไหนนะ ที่สู้กับบุงโงอยู่ตรงโซน A นะ มาซึมะเข้า C แล้วแล้วนะ อ่ะ นับเขาดาวนะครับ ห้า สี่ สาม ไปเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวก็จบแล้วแหละ โอเค ก็เอาตึงเอาเรื่องครับผม กลายเป็นว่าทีมเราเสียเปรียบเลยนะ แต่ก็
弱き者はこの結末、
ประคองไว้แหละ <laughs> เกมยื้อแทน ยื้อเอานะ
弱さゆえに滅される。
แต่คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับผมดูคลิปแล้วเป็นไงบ้างครับผม
それだけ。
สนุกไหมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเพิ่มมุมมองให้กับช่องของเรา แล้วก็สนับสนุนด้วยการกดลิงก์ข้างล่างนะ ตอนนี้ก็ต้องไปแล้ว เจอกันครับผม